สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสกลสบายดีอยู่ซ่องแม่น้องเท็นพี่น้องจ๋า
ไม่ใช่
สบายดีป้าลูก
เหรอตาม
เอาเลย
สบายดีป่ะลุง
เฮ็ดแต่แค่
อะไรคือว่าสิเมื่อมันนี่บ่ ร้อย คือว่าจะสิเมื่อมันจะอยู่ยังอีกล่ะ
เจ้าน่ะลูกมันน่ะ
บ่คือว่าจะสิเมื่อมันจะคือบ่เมื่อ
ร้อย
หากินปลาบึกจ้า
ฮะ บ้านเฮาสิมีงานอีกหรือบ่พี่น้องคือว่านั่น
ทารุ่นพี่น้องตัดชีวิตยังล่ะ
เอา
ทารุ่นต่อ
จอย
พี่น้องมียังแหละปะวะ สบายดีพี่น้อง
มึงสิมารุ่นยังนำกูน่ะจอย
เราลุ่มรอบแล้วพี่น้อง
เอา
รุ่นยังอะไร
โดย
เนี่ย
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกแล้วพี่น้อง
ก็สบายพี่น้องน้ำมันแตกเลย
เบิด น้ำคือดำแท้หามาคอนแวนมาหา
น้ำก็ไม่สวย ตาม
ให้สจอยแต่งหน้าแล้วนะเฮ้ย
น้ำมันสวยแล้วพี่น้องเขาโทษละลายเด้อ
หน้าสดๆบ่เฮ้ย
แม่นะเจ้าก็แตก แล้ว อ่ะเขาว่าแกงไปนะ
มาซื้อเมืองมาเฮ็ดอีแม่มา
เออ
อันสิมาถามความรู้สึกสาวจ่อย
แม่
อันเฮ้ย คันโตในเงินเดือนโตมาโตจะไปเฮ็ดหยัง
ซื้อพี่น้อง สมเห็ดหน้าบ้านเฮือนกับครัวสาบเฮือนนะ สาบเฮือนน้องสาวห้องน้องสาว
อืม
ยังบ่แล้วเลย
อืม
ที่ปืนขึ้นตะกะโลเลย
อืม
พลาคนว่าคือว่าเอามอเตอร์ไซค์นะโอ้ย น่าว่าสิบ่พาเอาไปนั่งตอนนั้นสัญญาเอา
นางสิย่างเอาความรู้สึกมันดีใจเฮ้ยตอนที่ว่า
แม่ ก็ดีใจตื่นเต้นพี่น้อง
ตอนที่
เข้า
ขอบคุณไผ
ก็ขอบ หัวหน้าหลายๆเนาะ
หัวหน้ามึงซื้อหยัง
บ่บอยจ้า
อ๋อ
บ่บอยพังลาวจ้าขอโทษหลายๆ
อืม ขอบคุณบ่าวบอย
แม่น
ที่แก้ไขให้
แม่น
แล้วก็ขอโทษ FC ทุกคน
ขอโทษทุกคนเนาะขอบคุณหลายๆเนาะ
อืม อืม
หากเขาบอกเป็นพี่น้อง
นางได้เงินมาแล้วนางสิไป
แม่น
ต่อเฮือนเลย
หน้าบ้านเด้
หน้าบ้าน
แต่คนครัวก็สาบคนพาเด้
อืม อื
ข้างหน้า
ม
พาเปียกเบิด
ตอนนั้นตอนที่รู้สึกรู้ว่าโทรศัพท์มึงอะนะบ่ได้ให้มึงเฮ็ดเป็นจั่งใดเฮ้ย
การนักกระโศกกระแสพี่น้องการสิบ่ได้เนาะแม่เจอสิตั้งช่องใหม่เนาะ
เงากระโซกกระเซ อืม
หัวหน้ารอบมังกรสั่นแล้วมัน
อืม
นักตื่นเต้นดีใจนักลงคลิปช่องคลิปเนาะ
อืมดีใจหลาย
แม่
สัมภาษณ์นางเนาะนางว่าถ้านางได้เงินมานางสิไปต่อเติมหน้าบ้าน
แม่น
แต่ว่า FC บางท่านก็สิให้นางซื้อรถขี่
แม่น
แต่ถ้านางซื้อรถขี่นางกับเฮือนนางกับพ้นสิสาดเขา
แม่น
แล้วก็ คือว่าห้องครัวน่ะมันก็หัวแม่นเด้อ
หัวเบิดตัวห้องน้ำก็ยังหัว
ห้องน้ำก็หัว
หัว
โอ้ย
อันนั้นหัว
สร้างยังก็เป็นนั่นซะนะ
บ่แต่พาประตูยานแตกได้มันถึงแดดแดดแดดพา มันแทบปองเอี้ยมนะต้องทำบรรทัดทีนะว่า
อืม
พ้นพาเปียกเบิดแต่ว่าคือตะกอกระเทิน จับสิบ่ตะได้อยู่
นางว่าสิย่างเอา
แม่น
แล้วได้คันเวนพระเจ้าน่ะ มันก็จอยท่าเนี่ย
ลืม
ว่าก็กระเทิบไปอีกว่ะ
คันว่านางมีรถขี่เฮือนนางก็ยังหัวอยู่
แม่น
เฮือนครัวก็ยังบ่ทันแล้วเนาะเว้ย
มันพาแล้วไปทาสีเฮือนเนี่ย
เอาไปทีละขั้นตอนเฮ้ย
แม่เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เอาเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ <coughs> ไหนจะนั่นก็เอา
แม่ หน้าบ้านได้ยังบ่แล้วฉะนั้นแล้วหน้าบ้าน พอมีแห้งนะพี่น้อง ได้แล้วก็เอา
แป๊บอันสมมุติว่าเงินออกเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่
ไปเอามามื้อแรกนี่มึงสินึกถึงไปก่อน
ฮะ ก็ หัวหน้าจ้า
อ้าวมึงสิมาแบ่งหัวหน้ามึงซะบ่
แม่น
ลองมาดิซะ
นะ สิหายเบิดพี่น้อง
ให้ไผแน่ไผเบิด
เคยลากับซาลาเนาะ
ให้เขาเฮ็ดหยัง
อ้าวขาเขาลงคลิปให้เนาะ คนละครึ่งพี่น้อง
ป๊าด
แต่มันสิได้เท่าใดเนาะ
มันสิแบ่งให้คนละครึ่งเลยพี่น้อง
แม่
พ่อกับแม่มัน เคยหลากับสลา
แม่น
เขาซอยมันลงคลิปเนาะเบิ่งแยง แบ่งปันส่วงที่ว่า ส่วงดำนาเลยเนาะ
แม่
กับโตก้ามันจะมามึงเปิดส่องนะ มันก็เป็นคนลงคลิปให้นางนางบอกว่าคันเงินเดือนออกมานางสิแบ่งกับคนละครึ่ง
แม่น พี่น้อง
อันนี้เลยพี่น้องนี่ครีมที่ว่านางทาน่ะนี่
เออนี่แหละ
เขาเจ้าว่าเขาเจ้ามี
ขาวๆอ่ะเนาะเขาเห็นเจดำใส่
เอาเจดำใส่ ความรู้สึกนางก็ดีใจหลายดีใจหลายก็ดีใจแทนดีใจแทนนางเนาะ
ระวังเด้อพี่
จ้ะนะ
ไม่เห็นดอก
เห็น
จะส่งเยอะ
ใช่
เห็นดอก
นั่นนะ
เห็นโทเวอร์อยู่ช่องสุดช่อง
ตา
นี่ นี่ไง
ตัด
มันยังดอกพี่น้อง
ทาแป้งเหรอ ขนาดขาวๆเลย
ปุ๊บตั้งตะกี้เขาเต็มที่ที่เลอะเลยเต็ม
บ้าแต่ท่าหนามันเกินนะ ก็สั่งตื่นมากับลงมาแล้วนำมันแต่ ถ้าถึงตึกกับภาพเนาะ แตกว่า
ความรู้สึกนางสิแบ่งให้สาวหลาเคยหลา
อย่างเงี้ย
เป็นเงินเดือนนาง
ตื้อเลย
ไปหอมเลย
แต่เงินเดือนมาเศษยัง
นางก็จะไปเอาไปก่อบ้านสาบบ้านเนาะ โบย
แม่นจ้า
ไปต่อครัวน่ะบ่
หน้าบ้านเลยแบบนี้
คือเวทครัวมันแล้วก่อน
บ่ตอนเฮ็ดเครื่องครัวเนี่ยกับหน้าบ้าน
ฟ้า
ผลสาดพี่น้องเอ้ยเฮือนนั่นน่ะก็สังกะสีน่ะบ่อนเฮือนครัวน่ะมันห่วยนะเฮ้ย
หัว
มันหัวน่ะบ่อนเขาตอกตะปูบ่นู่นน่ะ
เออตอนเล็กโบเลยแล้วกับเครื่องครัวกับห้องน้ำ
รถก็บ่ต้องขี่แล้วเฮ้ยเอ้ยมาขี่นำเองนี่แหละ
ย่าง
ไปย่างมานี่แหละ ตัวก็ตัดสินใจแล้วก็ตัวสิเฮ็ดก็ตัวซื้อรถขี่ก็เบิดเงินพอดีแล้วก็
แม่
เงินก็สิบ่แล้วมันก็สิหัวลงมาสโตหั่นแหละ
เออ FC พวกเราก็ว่าเออคือว่ามือสองว่าซั่นนะ มือสองคือเก่าแล้วบัดเพื่อนยังบ่แล้วอ่ะ
ก็ขอบใจเจอีเสี่ยวกับเราเนาะขอบใจเสี่ยวละลายแทนอีจอยแล้วก็ขอบใจ <coughs> ไปเลย
หลายสุคนพี่น้อง
ขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่ให้อภัยนางหลายสมอก็บ่เคยเครียดบ่เคยแบบว้าวอยู่หักบ่เฮิง
ไปหาเบิดไอ้ฮะ
บ่คอยถือซ่านะบ่ได้เด็ดขาดว่าบ่ต้องมานั่นน่ะนั่นนี่แบบนั้นนะ 95%
แม่
เต็มร้อยอยู่เลย
เกมเกม
มาเต็มร้อยพี่น้อง
เท่าไรเลย
เกมหยังเลือก
ประมาณ50 50นั่นแหละ
เกมเกมมี
อีบ้า
สามเมือง
ก็ขอขอบใจว่าสุขุสุคนเนาะ FC ป้าพี่ป้านะอาเนาะ
เกมมี
เบิ่งนะ
ที่
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณอะไร FC ทุกท่านแล้วก็พี่ป้านะอาที่เอ็นดูปูนาสาวจอยเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแล้วก็นั่งได้เงินมานั่งก็สิได้คือเว้านะเนาะไปต่อเติมบ้าน
บ้านแน่
มึงจะได้รถถีบผีบ่เคยแบบว่าปั่นหากูไปบ้าน
ก็บ่อยากได้พี่น้องถ้าได้ก็ได้จักแห้งป่วยพี่น้อง
รถจ้างมันก็เปลืองน้ำมัน
แม่น
คันรถถีบมันยังว่าเนี่ยปั่นเองหาเองน่ะไปมาไปมาอยู่เพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลนะพี่น้องเนาะ
แม่น
ประมาณกิโลหนึ่งบ่วะ
เออประมาณนี้แหละอัพ
ขี่ไปขี่มาขี่รถจักรขี่รถถีบนั่นแหละมันขี่เป็นอยู่
เป็นอยู่พี่น้องว่าเฮาก็ยากกันมันก็บ่ได้เหมือนพี่น้อง
คันยางออกกำลังกาย
แม่น
ออกกำลังกาย
แล้วคนว่าซื้อจักเก่าแล้วบัตรเงินใน
เองก็ดีใจนำโตเลยเด้อที่เองโตสิมีกินมีใส่เนาะ
แม่น
เองน่ะก็ดีใจนำโตละลาย
อ้าวหัวอ้าวใส่
อยากให้โตได้มีกินมีใส่
หมายหุงนะน้องดำส่วนเธอน่ะเห็ดค่ะ
อ่ะคือว่าแกง
ไม่แกงไม่มีใครกินค่ะ
อ้าว
เอาไว้แต่เห็ดไข่สี่ห้าดอกจะป่น
เออเอาไว้ให้ป้าคน
นี่ของเธอ
มาดูพี่น้อง
ให้ทราบนะกับสาวหมวยปูนา
มานี่มาดูได้หิวมากินมาแกงมาทอดทอดใส่ไข่กาแฟ
เนาะ
โอ้ยมาหุงเจียวเองนะเอ้ยเจียวโตนะเอ้ย
ดอกแล้ว กะเอาไป
บ่ว่าที่น้อยได้เงินเดือนแล้วแล้วก็สิบ่ลงมาไก่เองอีก
แล้วแต่นางชีวิต
มาเก่าจ้า
ก็เฮาก็บ่ได้บังคับนางว่า
บ่ได้บังคับว่าจอยมึงอย่าไปซะได้มึงได้เงินเหรอติ แล้วแต่เฮ้ยชีวิต
มาเก่าไปเนาะ
ไปใช้ก็ได้ไปสิว่าหยังบ่แม่นว่ามึงอย่าไปได้
แม่
คะแนนมึงไปแล้วมึงอย่ามาเล่ากูจบนะ
แม่จ้า
แล้วก็ฮะ
เมื่อไหร่
เฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้าอีกแล้ว
เฮ้ย
นางไปใส่กับเรื่องของนางเถอะนางได้เงินเดือนแล้วก็แล้วแต่นาง
คณะจะเปรียบหลับพื้นนะ การ
มัน <laughs> หาอีเผือก
เฮ้ย
มัน <coughs> คะแนนมึงจะไปบอกกูนะจอยนะก็เดิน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 
แต่ว่าเรื่องผ่านไปก็ผ่านไปไปน้อง
เริ่มต้นใหม่เอ้ย
เริ่มใหม่เลย
มึงที่ได้มันก็ดี มึงก็เห็นอยู่ว่าเป็นอะไร
แม่
มานี่สังเกตหน้าตามึงเริ่มแบบไซส์ขึ้นบ่โศกบ่เศร้าตอนที่มึงลอยนวลไปมาแบบลอยไปลอยมานะ
ต่อยแห้ง
จอยแห้ง
เอาเก็บไปยันดำอ่ะ
อันนี้ กล่องโทรศัพท์นะ
โอ้ย <laughs> มาบ่คักกับไผนะร้อย
เกิดแม่โตนั่นมาตีตัว
ตายมันเลยลูก
ไป
ลูกมา
อยู่ต้น
คือรถกูอะ
ยืมกับกู
แล้วมันกับพนักงานเมียต้อง
ตัวได้เงินเดือนมาตัวจะไปใส่กันแล้วแต่โต
แม่
ยังบ่ได้หามาโตจะไปหันไปหนีนะไปโลด
ไปคือเก่าเฮ้ย
มาให้คือเก่าเนาะ
เมื่อคือเก่า
แม่มาให้เฮ็ดคือเก่าพนัก
เราจะโตและชีวิตโต
แม่คือคนสิตกบ่
แล้วแต่โตแล้วแต่โตขีดโตอยากอยู่ก็อยู่โตอยากไปก็ไปอยากไปมาอยากไปใส่ก็ไปแล้วแต่โต
แม่
คันแม่ว่าคันมันเป็นมาก็คือโตเห็นนั่นแหละ
แม่
ก็ได้เล่นว่า
เพื่อสิแก้ไขเพื่อสิเห็นยังไงโต
แม่
แม่นบ่ว่าย่านโตบ่มีอยู่มีกิน
ประเทศของงานเนอะภาษีได้นะ
เพื่อสิได้
อันนี้ปั๊บได้ปั๊บ
เธอก็จะโศกจนเศร้าเธอกินข้าวบ่ได้ อันนี้เธอก็ดีใจหลายหลาย
แม่
ที่สิแบบพอได้มาใส่ใจในครอบครัวเนาะ
แม่
คันป่วงอีกก็ป่วงไปป่วงมากกว่าเงินเดือน
แม่
FC ก็บ่เชื่อใจโตยันโตไปอีกก็แล้วแต่เขาเจ้าก็บ่ได้หามาบ่ให้ไป
แน่นอนพี่น้อง
พี่น้องจ้ามาฮอดนี่ก็ เสียลาเลยพี่น้อง กูก็ดีใจนำมึงเลยเด้อ
เอา
มึงก็สิเลี้ยงยังน่ะ
มึงเสียยังกูอะ
แล้วมันได้เงินกันพี่น้อง
เรื่องยัง
เงินก่อน
ได้เงินเดือนออกก่อน
ค่ะ แต่ยังบ่ได้ไปเอา
อุ้ย มันได้หรือมึง
แปลว่านักกำพูกันพี่น้องว่ามึงขายบ่
มึงได้เลยเฮ้ย
แต่น้ำฮู้เด้อพี่น้อง <laughs> ตอนนี้
เออ มึงสิเลี้ยงยังกูเฮ้ยอะ
ว่าสิเลี้ยงหมูกระทะเลยพี่น้อง
นี่ไปสั่งหมูเสี่ยวจัดหมูซะ
หมูกระทะนะ มันใส่ได้กินหลายคนนะ
หมู
ทีมงานเนาะ
พี่น้องเฮาเห็นหมูแสนมันอันเจ๊หนัวกันแม่ไม่นี่ ฮะ
เสียงแม่ไม่ดี
กำลังเห็ดโยกขึ้นว่าหนึ่งโตซั่น ดีใจนำมึงเอ้ย
แม่
ก็ดีใจนำโตเอ้ย สิได้แล้วแม่นบ่แม่นี่ เบย ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ย กูจะงอมึงกินอีกเฮ้ย กูหันยานมาควนหาย
ขอบคุณจ้า นาง
ดีใจกับนางเนาะพี่น้อง
ฮักกับบรมบุญคุณนะ ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้ย บ่ว่าติเนาะ อันได้แล้วให้ปลูก
บ่แม่นแล้ว มาคือกันแล้ว
โอ้ย
สิมากินกินแล้วพี่น้อง
ไปใส่กับไปเลยเนาะพี่น้อง ชีวิตไผมันว่า แม่นสิมากักขังหน่วงเหนี่ยงบ่ให้ไปใส่
แล้วแต่นางพี่น้อง
ไปอยู่พี่น้อง ไปกับมาคือเก่า
ไปใส่กับไป สิหามาบ่ให้ไปเนาะ
บ่ให้เลยเฮ็ดคือเก่า
บ่ว่า เออ บ่สิบ่ให้ไปเนาะ
ต้องก็ไปมาหาสู่กันคือเก่านั่นล่ะ แม่ เฮ้ย เจ้าเอ้ย อยากไปหาก็เราก็ไป
แม่ อยากมาพี้ก็มาพี้พี่น้อง
อยากไปหาผู้ใดก็ไป
แม่ ถ้าในบ่ปวมเฮ็ดคือเก่าบ่ได้พี่น้อง โอ้ย เผือก
เผือก ดีใจนำมึงนายเด้อเฮ้ยเด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ลาเลยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องเท็น พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี บ๊ายบาย
ไปแล้วจ้า